Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายนนะคะว่าชาวราศีเมษจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักรวมถึงเรื่องทั่วๆไปนะคะของชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ ในส่วนนี้นะคะอาจารย์จะดูแบบไพ่รวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ส่วนไหนที่ตรงกับคุณก็รับไว้ส่วนไหนที่ไม่ตรงก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ ไพ่ในอดีตใบแรกนะคะ5ถ้วย Judgment 8ถ้วย The Star และก็ไพ่9ถ้วยนะคะ สำหรับไพ่ในอดีตของชาวราศีเมษนะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะว่าในอดีตนั้นคุณเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูที่ไพ่ตัวตนก็คือไพ่ ใบแรก ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่5ถ้วยนะคะสำหรับไพ่5ถ้วยนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษนั้นมี อาการของความเสียใจหรือเสียดายอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันสูญเสียไปแล้วในชีวิตของคุณในอดีตที่ผ่านมานะ แต่ไพ่ถ้วยส่วนมากมันจะเป็นในเรื่องของความรักนะอาจารย์จึงคิดว่าชาวราศีเมษ รู้ว่าสิ่งนั้นมีค่าก็ต่อเมื่อสูญเสียสิ่งนั้นไปแล้วก็เหมือนว่า ในวันที่คุณมีเขาอยู่คุณไม่เคยดูแลเอาใจใส่เขานะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะไม่เห็นคุณค่าของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะทำให้รู้สึกว่า เสียใจเสียดายนะคะโอกาสวันเวลาดีๆที่เคยทำร่วมกันมาเนาะ จะนึกได้อีกครั้งหนึ่งก็เสียเขาไปแล้วนะอารมณ์ประมาณนี้เลย นะคะแล้วก็มันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละนะคะในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นะชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะคุณได้มีการพูดคุยตกลงกันนะในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะพูดคุยกันในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ว่าคุณทั้งสองคนนั้นตกลงแล้วเรามีสถานะคืออะไรกันแน่เนาะนะมันมีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับว่า คุณอาจจะเจอกันหรืออาจจะคบหาดูใจกันปุบปับฉับพลันและบางคนบางคู่ชาวราศีเมษก็มีการอยู่ก่อนแต่งนะคะ นะชอบพอกันแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันเลยอะไรประมาณนี้นะคะหรือยังไม่ทันได้แต่งงานนั่นเองนะประมาณว่าอารมณ์ว่าอยู่ก่อนแต่งนั่นเองนะแต่คุณทั้งสองคนมีการพูดคุยกันนะว่าสถานะของคุณทั้งสองคนมีความชัดเจนมากขึ้นจะเป็นแฟนกันหรือเลื่อนขั้นไปเป็นสามีหรือภรรยาหรืออะไรก็ตามนะคะมันจะมีความชัดเจนในสถานะมากขึ้นเนาะ ต่อมานะคะอาจารย์จะดูในส่วนของไพ่8ถ้วยนะไพ่8ถ้วยนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าในอดีตนั้นของชาวราศีเมษหลายๆคนหลายๆท่านเลยนะคะ คิดในใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่อาภัพรักหรือเปล่านะทำไมความรักหลายๆครั้งที่ผ่านมามันทำไม เจ็บช้ำน้ำใจมันทำไม มันใกล้จะสมหวังแล้วแต่มันยังไม่สมหวังอะนะมันจึง ติดใจแล้วก็นึกขึ้นได้ว่ากับตัวเองฉันเป็นคนที่อาภัพรักหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้นะอารมณ์บางอารมณ์ชาวราศีเมษก็ถามตัวเองแบบนี้นะคะจากที่อาจารย์ดูจากตัวไพ่นะคะแล้ว รู้สึกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ นะเขาจะกลับไปรักตัวเองแล้วกลับไปโฟกัสตัวเองแล้วนะครั้งหนึ่งเขาเคยทุ่มเทเขาเคยแบบ มอบความรักดีๆให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยมองเห็นคุณค่าของความรักของเขานะถึงแม้ว่าฝ่ายนั้นจะยังรักมากแค่ไหนก็ตามแต่เขาจำใจที่จะต้องเดินหันหลังแล้วก็ออกไปจากตรงนี้นะคะเพื่อที่จะรักตัวเองให้มากขึ้นนะคะอันนี้ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่ มีลักษณะแบบนี้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Star สำหรับไพ่ The Star นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะอาจจะคบหาดูใจกับชาวราศีกุมนะคะหรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมก็ได้นะ จากที่ดูในตัวไพ่ใบนี้นะคะ ในอดีตนั้นนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่ใจเย็นนะใจเย็นมากพอสมควรนะคะ แล้วถ้าชาวราศีเมษหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะไปสมัครงานไว้หรืออาจจะไปสมัครสอบไว้คุณมีเกณฑ์ที่ จะประสบความสำเร็จและก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะ และถ้าเป็นในความรักนะคะรู้สึกว่ามันมีสองคนนะที่คุณจะต้องเลือกนะมันเป็นความรักที่จะต้องเลือกนะ เลือกแบบ จะอยู่กับใครอะไรประมาณนี้นะคะมันมี มีความรักทุกครั้งมันจะต้องมีสองคนเข้ามาทุกครั้งเลยให้ต้องได้เลือกนะมันทำให้รู้สึกเหนื่อยแล้วก็หนักใจบ้างในบางเวลานี่คือความรู้สึกของชาวราศีเมษหลายๆคนหลายๆท่านนะคะแล้วก็ชาวราศีเมษหลายๆคนหลายๆท่านชอบที่จะทำงานสบายๆนะบางคนชอบที่จะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ เครื่องดื่มอาจจะเป็นร้านเปิดร้านกาแฟหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะคุณชอบอะไรที่มันเป็น น้ำหรือที่สถานที่ที่มันใกล้น้ำนะคะ ต่อมาก็คือไพ่9ถ้วยนั่นเองนะคะสำหรับไพ่9ถ้วยนะ มันหมายความว่าเป็นความรักที่หลากหลายเพศนะคะชาวราศีเมษหลายๆคนหลายๆท่านนะคะมีความคิดมีบุคลิกที่แตกต่างกันไปนะคะบางคนอาจจะชอบเพศเดียวกันบางคนอาจจะเป็นเกย์คิงเกย์ควีนบางคนอาจจะเป็น ตุ๊ดทอมดี้หรือว่าอะไรก็ตามคุณจะเป็นอะไรก็ตามขอแค่คุณเป็นคนดีนะคะเพราะว่าโลกทุกวันนี้มันเปิดกว้างแล้วนั่นเองนะคะ แต่ในเมื่อคุณเป็นอะไรก็ตามชาวราศีเมษมีความมั่นใจในตัวเองมากนะมั่นใจในตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็น นะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษหลายๆคน และก็ความรักของคุณก็สุขสมหวังดีด้วยนะคะบางคนที่เป็นเพศทางเลือกหรือว่ารักเพศเดียวกันความรักของคุณก็ มีความมั่นคงและมีความแฮปปี้ดีนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์จะดูในส่วนของ ปัจจุบันนะคะว่าชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะ ไพ่ปัจจุบันนะคะใบแรกนะ The Star The Lover Queen of Wands สี่ดาบแล้วก็2เหรียญนะคะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกก็คือไพ่ The Star นั่นเองนะคะ ไพ่ The Star ก็ยังมีกลิ่นอายของความรู้สึกว่าชาวราศีเมษนั้น ก็กำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกุมอยู่นะคะหรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมก็ได้นะคะ นะจากที่ดูแล้วมันเหมือนว่าชาวราศีเมษจะต้องเลือกนะคะมัน เป็นอย่างนี้อารมณ์แบบนี้นะคะก็หมายความว่าชาวราศีเมษนั้น มีความรักแต่ละทีมันเหมือนว่ามีอีกคนเข้ามาแล้วก็ถูกใจด้วยอะไรประมาณนี้นะคะมันจึงเป็นคนสองคนเข้ามาให้ชาวราศีเมษต้องเลือกนะคะมันเป็นแบบนี้ตลอดนะคะในบางความรู้สึกของชาวราศีเมษก็จะรู้สึกแบบนี้นะคะ และก็ในเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะไปสมัครงานไว้บางคนอาจจะไปสมัครสอบไว้ในช่วงปัจจุบันนี้คุณก็ กำลังจะได้รับข่าวดีนะเพราะว่าไพ่ The Star ถือว่าเป็นไพ่ดีมากนะคะคุณจะประสบความสำเร็จและก็จะสมหวังนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Lover สำหรับไพ่ The Lover นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษนั้นเคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนนะคะ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะ ความรักของคุณทั้งสองคนนั้นมันเป็นในรูปแบบของรักโลภโกรธหลงนะคะโดยเป็นนิสัยของมนุษยชาติโดยทั่วไปนั่นเองนะคะ แต่ความรักของคุณทั้งสองคนนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะมีตัวเลือก นะคะหรือเรียกได้ว่าเป็นรักเผื่อเลือกนั่นเอง นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตัวเลือกนะคะแล้วเขารักเอาไว้เผื่อเลือกด้วยแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนรู้สึกว่าจะมีผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีอิทธิพลกับความรักของคุณทั้งสองคนมากๆนะจากที่ดูในตัวไพ่นะคะนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands เป็นการแสดงถึงความร่าเริงสดใส นะคะความเป็นคน friendly ของชาวราศีเมษนะคะ แล้วเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมด้วยนะชาวราศีเมษโดยเฉพาะผู้หญิงนะ แล้วมีความมั่นใจในตัวเองมากนะคะถือได้ว่าเอาความคิดของตัวเองนั้นเป็นใหญ่นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้า ชาวราศีเมษโสดอยู่นี่คุณก็ สามารถพึ่งพาตัวเองได้นะคะจึงไม่ได้ขนขวายหาความรักอะไรมากมายนะคะไม่ได้แบบ เรียกร้องไม่ได้ที่จะออกตามหาความรักหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าคุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้นั่นเองนะคะในหน้าที่การงานคุณก็มีหน้าที่การงานมั่นคงพอสมควรเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ดาบ สำหรับไพ่สี่ดาบนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ บล็อกอีกฝ่ายหนึ่งนะอาจจะบล็อกกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram Twitter Line หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งอย่างแน่นอนนะจากที่เห็นในตัวไพ่ชัดเจนเลยนะคะนะและอีกกรณีหนึ่งเป็นการบล็อกใจกันไม่พูดไม่คุยไม่ตอบไลน์ไม่อะไรทั้งนั้นไม่อยากคุยไม่อยากอธิบายอารมณ์ประมาณนั้นเขาเรียกว่าเป็นการบล็อกใจกันนะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งสำหรับชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะว่างงานหรือตกงานได้นะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะถ้าใครยังมีงานอยู่กอดงานไว้แน่นๆนะคะเพราะว่างานในช่วงนี้หายากมากนะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณจะตกงานหรือว่างงานนะ ถ้าใครมีงานอยู่ก็ถือว่าโชคดีมากนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่2เหรียญสำหรับไพ่2เหรียญนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษนั้นพยายามที่จะหมุนเงินนะ หมุนเงินแทบที่จะไม่ชนเดือนอาจจะหยิบจากส่วนนั้นมาใส่ส่วนนี้มีการใช้เงินเก็บด้วยนะบางส่วนนะคะเพื่อว่าจะเอามาหมุนเวียนใช้จ่ายในครอบครัวหรือใช้จ่ายส่วนตัวอะไรก็ตามนะคะและมันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าในปัจจุบันนี้ชาวราศีเมษนั้นจะไปขอสินเชื่อธนาคารนะคะอาจจะเป็นขอสินเชื่อมาสร้างบ้านขอสินเชื่อมาซื้อรถหรือว่าขอสินเชื่อเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันหรือบางคนอาจจะรอการอนุมัติสินเชื่อจากธนาคารอยู่เร็วๆนี้นะคะในช่วงปัจจุบันเนาะ ต่อมานะคะอาจารย์จะดูในส่วนของอนาคตนะคะให้กับชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ใบแรก2ดาบ อัศวินถือถ้วย8ถ้วย10ถ้วยและก็5เหรียญนะคะ สำหรับไพ่ในอนาคตหรือในเดือนเมษายนนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ใบแรกเปรียบเสมือนไพ่ตัวตนของคุณในช่วงอนาคตนะคือไพ่2ดาบนั่นเอง สำหรับไพ่2ดาบนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ มีความรู้สึกว่าเลือกไม่ได้ ความรักครั้งนี้ฉันเลือกไม่ได้อีกคนนึงก็ดีอีกคนนึงฉันก็รัก นะคะอยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะแต่ถ้าจะให้ถามว่าจะเลือกใครให้เลือกมาเดี๋ยวนี้เลือกไม่ได้ นะคะ ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เก็บกอดความรู้สึกของคนทั้งสองคนนั้นไว้นะคะหรือเรียกได้ว่ามีโลกสองใบนะความรักความสัมพันธ์แบบนี้นะคะอยากจะคบแบบนี้ไปเรื่อยๆอยากจะคบทั้งสองคนไปพร้อมๆกันแต่ถ้าจะบอกให้เขาเลือกเนี่ยเขาเลือกไม่ได้หรอกนะคะ นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Knight of Cup สำหรับไพ่ Knight of Cup นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษกำลังจะมีความรักนะในช่วงในอนาคตนี้หรือในเดือนเมษายนนี้นะคะความรักจะกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงอนาคตนี้อย่างแน่นอนนะ ความรักครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวาถึงแม้จะไม่โรแมนติกเท่าไรนักแต่มันเป็นความรักที่ รักด้วยความรู้สึกรักด้วยความจริงใจนะคะไม่ได้รักด้วยทรัพย์สินเงินทองของคุณนะไม่ได้รักเพราะว่าคุณมีบ้านหลังใหญ่ไม่ได้รักเพราะว่าคุณมีรถขี่หรือว่ารถขับนะมันเป็นรักจากความรู้สึกที่รักจริงๆนะคะเรียกได้ว่าความรักดีๆกำลังจะเข้ามา ให้กับชาวราศีเมษได้ชื่นชมอย่างแน่นอนในช่วงอนาคตนี้นะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าเขาเป็นคนในเครื่องแบบด้วยนะอาจจะเป็นทหารหรือตำรวจรวมไปถึงข้าราชการด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่8ถ้วยในอนาคตนี้นะคะชาวราศีเมษนะคะก็ยังรู้สึกว่า สงสัยเราจะเป็นคนที่อาภัพรักแล้วแหละนะคะประมาณว่าความรักกี่ทีกี่ครั้งมันก็ผิดหวังซะทุกครั้งนะคะชาวราศีเมษจึงไม่ คาดหวังกับความรักอะไรแล้วในช่วงนี้นะหรือว่าในช่วงอนาคตก็ตามนะแต่ในช่วงอนาคตอาจารย์เห็นได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะไม่ว่าฝ่ายใด อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะที่พยายามที่จะเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะรักมากแค่ไหนก็ตามจำเป็นที่จะเดินถอยหลังแล้วก็เดินออกมาจากชีวิตของคนคนนั้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดถึงแม้ว่าจะยังรักอยู่ก็ตามนะเขากลับมาโฟกัสตัวเองเขากลับมารักตัวเองแล้วนะคะ ความรักมันจะเป็นแบบนี้นะคะและหลายคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปได้อย่างยากลำบากเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่10ถ้วยสำหรับไพ่10ถ้วยนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าคนที่มีครอบครัวมีลูกแล้วในช่วงนี้นะคะคุณมีความสุขดีกับครอบครัวกับลูกของคุณคุณมีโซ่ทองคล้องใจก็คือลูกนั่นเองนะคะลูกมาเติมเต็มชีวิตรักของคุณทั้งสองคนนะชาวราศีเมษนะคะ แล้วถ้าในอนาคตนี้ชาวราศีเมษโสดอยู่หรือกำลังคบหาใครอยู่ก็ตามนะคะในช่วงอนาคตขอให้คุณดูดีๆมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษนะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะคะก็ขอสกรีนให้ดีๆดูให้ดีๆก็แล้วกันนะคะว่าเขามีครอบครัวมีเจ้าของแล้วหรือยังเนาะจะได้ไม่ต้องเสียใจจะได้ไม่ต้องมีกรณีของเมียหลวงเมียน้อยเนาะ โอเค ต่อมานะคะ เราก็มาดูในส่วนของไพ่5เหรียญ สำหรับไพ่5เหรียญนะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษนั้นเหมือนว่าตัวเองนั้นถูกทอดทิ้งนะ เหมือนโดนเทยังไงก็ไม่รู้นะ ให้เดินเปล่าเปลี่ยวกลาง สายฝนกลางหิมะอันเหน็บหนาวนะ แต่อาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีน้ำใจนะ บางทีนี่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นไว้มากมาย แต่เวลาทีตัวเองเดือดร้อนนี่ จะไปขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไม่มีนะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกทอดทิ้งนะ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ เหมือนทำบุญกับคนนี้ไม่ค่อยขึ้นทักเท่าไหร่นักนะคะ ในช่วงอนาคตนี้นะ ต่อมานะคะ อาจารย์ขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศีเมษนะคะ 9ถ้วย เด็กถือดาบและก็ไพ่9เหรียญนะคะ สำหรับไพ่9ถ้วยนะ อาจารย์รู้สึกได้ว่า คุณมีความมั่นใจในความรักของคุณนะ อาจจะเป็น ความรักที่หลากหลายเพศหลากหลาย บุคลิกนะคะ อาจจะรักหรืออาจจะชอบคบหาดูใจกับเพศเดียวกันอยู่ก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเพศใดก็ตามนะ ขอแค่คุณเป็นคนดีแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ สังคม เปิดกว้างแล้วนะ เพราะว่าทุกวันนี้เพศเดียวกันก็แต่งงานด้วยกันได้แล้ว แต่ประเทศไทยยังไม่มีแบบกฎหมายรองรับอย่างชัดเจนเท่าไหร่นักนะ แต่ต่างประเทศเขามีการยอมรับกันแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณมีความมั่นใจในตัวของคนรักของคุณนะคะ ต่อมานะคะ Page of Swords สำหรับไพ่ Page of Swords นะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีเมษ ถ้าคุณคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ เขาจะเป็นคนที่ดื้อ เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนี่สูงมากนะคะ แถมไม่อยากจะยอมรับฟังความคิดเห็นของคุณสักเท่าใดนักนะ อันนี้ในกรณีของชาวราศีเมษที่คบกับเด็กนะ และถ้าเป็นในกรณีของชาวราศีเมษที่มีลูกนะคะ ในช่วงนี้ลูกของคุณจะเป็นเด็กที่ดื้อหน่อยนะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ไม่ค่อยเชื่อฟังคุณสักเท่าใดนักนะคะ ขอให้คุณอธิบายแล้วก็ค่อยๆสอนเข้าไปก็แล้วกันนะ เด็กแบบนี้เหมาะที่จะส่งไปเรียนโรงเรียนประจำเลยนะคะ จะได้ให้ครูโรงเรียนประจำสอนนะคะ ถ้าเกิดพ่อแม่สอนไม่ได้นะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่9เหรียญไพ่9เหรียญถือเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะเพราะว่ามันแสดงถึงว่าคุณหลายๆคนหลายๆท่านชาวราศีเมษเนี่ยมีฐานะนะคะหรือเรียกได้ว่ามีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะลงทุนในระดับล้านหรือในระดับ10ล้านเลยนะคะบางคนนะในเรื่องของธุรกิจนะถือได้ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ บางคนนี่ยังโสดอยู่นะคะแต่คุณเป็นคนที่มีฐานะดีมีหน้ามีตาทางสังคมแต่คุณก็ไม่ได้โหยหาความรักอะไรมากมายหรอกค่ะเพราะว่าคุณคิดแค่ว่าแค่คุณมีเงินแค่นั้นคุณก็มีความสุขแล้วนะอันนี้คือชาวราศีเมษนะคะที่ รู้สึกว่ามีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้เนาะ จึงไม่ได้ขวนขวายหาความรักเท่าไหร่นักเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็น กำลังใจหรือเก็บไว้เป็น ข้อคิดดีๆนะคะอันไหนที่ไม่ดีนะคะก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจก็แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ Golden Angel นะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ